وسلموا تسليما.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى فإن التقوى زاد المؤمنين. ขอความสันติ ความรัก ความเมตตาปราณีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่บรรดาพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านครับ ก่อนอื่นเลย ผมต้องขอย้ำเตือนในตัวของผม และตัวของพี่น้อง ว่าให้มีความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยประพฤติปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ ละเว้นออกห่างไกล ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งห้าม เพราะการตักวายำเกรงนั้นเป็นเสบียงที่ดียิ่ง และจะเป็นสะพานที่นำเราไปสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ ผมต้องขอชุกโกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทำให้ผมนั้นมีลมหายใจในทุกวันนี้ โดยการกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์เป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรียบง่ายที่สุดครับพี่น้อง พี่น้องครับ เพื่อนที่แท้จริง จะไม่เพียงแค่คบหากันในโลกนี้ แต่จะเป็นสาเหตุที่ได้รับความโปรดปรานในโลกหน้า วันนี้ ผมจะมาคุตบะห์ภายใต้หัวข้อเรื่อง เพื่อนแท้ พี่น้องผู้ศรัทธาครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมา โดยให้ใช้ชีวิตเป็นสัตว์สังคม ที่ต้องการการพึ่งพาระหว่างกัน ดังนั้น ด้วยกับการที่มนุษย์อาศัยอยู่ร่วมกัน ก็ย่อมทำให้เกิดความใกล้ชิดกัน ความสนิทสนม และหนึ่งในความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ ที่แสดงถึงมิตรภาพระหว่างกันนั้น ก็เรียกความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าเพื่อนนั่นแหละครับพี่น้อง ในหลักการอิสลาม มีอายะห์โองการต่างๆในอัลกุรอานและหะดีษ วจนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลายต่อหลายบทที่ระบุถึงความสำคัญของเพื่อน ทางนี้ เพื่อเป็นการยืนยันและเป็นการพิสูจน์ว่า สิ่งใด ที่มีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ย่อมถูกระบุไว้ในหลักการอิสลามทั้งสิ้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวถึงลักษณะของการคบหาเพื่อนเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจว่า อันมัรอุอะลาดีนิคอลีลิฮี ฟันยันซุดอะฮะดุกุมมันยุคอลิล คนเราจะอยู่บนศาสนาของเพื่อนของเขา ดังนั้น คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่าน จงพิจารณาว่าใครที่กำลังสนิทสนมอยู่ บันทึกโดยอบูดาวุด จากหะดีษข้างต้นชี้ให้เราเห็นว่า ความสนิทสนมระหว่างเพื่อนนั้น มีอิทธิพลแม้กระทั่งเรื่องของศาสนา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงได้เตือนให้เราระมัดระวังในเรื่องของการคบหาเพื่อน เพราะชีวิตของเรานั้นจะมีเพื่อนของเราอยู่ในตัวตนของเราด้วย พี่น้องครับ พี่น้องเคยเข้าร้านน้ำหอมไหมครับ พี่น้องเข้าไปแล้วรู้สึกเช่นไร และถ้าหากว่าเพื่อนของพี่น้องเป็นคนขายน้ำหอมล่ะ กลิ่นหอมนั้นจะทำให้ตัวเราหอมไปด้วยขนาดไหน และพี่น้องเคยเข้าไปสถานที่ที่มีคนตีเหล็กไหมครับ แน่นอนว่าถ้าหากได้เข้าไป เราย่อมจะพบแต่ความร้อนและกลิ่นของการเผาไหม้ รวมถึงกลิ่นเหงื่อไคลของช่างตีเหล็กที่จะติดตัวของเราออกมาด้วย ดังกล่าวนี่แหละครับพี่น้อง ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เปรียบเทียบระหว่างเพื่อนที่ดี และเพื่อนที่ไม่ดี เสมือนกับการคบคนขายน้ำหอม และช่างตีเหล็ก นั่นก็หมายความว่า ถ้าหากเราคบคนดี เราก็จะได้รับความหอมหวานจากตัวของเขา แต่ถ้าหากเราคบคนไม่ดี เราก็จะได้รับความร้อนจากสะเก็ดไฟ รวมถึงกลิ่นเหงื่อไคลที่จะส่งผลเสียกับตัวเราด้วยครับพี่น้อง อัลฮัมดุลิลละห์ ผมขอขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ทรงให้ผมมีแนวทางในการเลือกคน ที่จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรา มีอายะอัลกุรอานอีกอายะหนึ่ง ของซูเราะห์อัสซุครุฟ อายะที่67อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ว่า อันอะคิลลาอุเยามะอิซิมบะดุฮุมลิบะดินอะดูวุนอิลลัลมุตตะกีน ความว่า ในวันนั้น บรรดามิตรสหายจะกลับกลายเป็นศัตรูกัน นอกจากบรรดาผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ พี่น้องสงสัยไหมครับว่าทำไม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้บอกกับเราว่ามิตรสหายที่สนิทกันนั้นจะกลับกลายเป็นศัตรูกัน และในวันนั้นที่พระองค์พูดถึงคือวันอะไร ในวันนั้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงคือวันกิยามะห์ และสาเหตุที่มิตรสหายจะกลับกลายเป็นศัตรูกัน ยกเว้นบรรดาผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็เนื่องมาจากเขาจะเป็นพยานให้แก่กัน ถ้าหากเป็นคนดีเขาก็จะร้องเรียนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า เพื่อนของฉันคนนั้น คนนี้ เป็นคนที่ชักชวนฉันไปสู่การก่ออะห์ เชื่อฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปฏิบัติแต่คุณงามความดีต่อพระองค์ ห้ามปรามฉันไม่ให้ฉันทำความชั่ว และคอยย้ำเตือนเสมอว่าให้ตัวฉันรู้ว่าตัวของฉันนั้นจะต้องกลับไปพบกับพระองค์ และพวกเขาจะถูกรวบรวมให้อยู่ด้วยกัน และจะกล่าวแก่กันว่า ท่านช่างเป็นเพื่อนที่ดี เป็นมิตรสหายที่ดี และเป็นพี่น้องที่ดีจริงๆในขณะเดียวกันนั้นหากเป็นคนที่ปฏิเสธเป็นคนชั่วเขาก็จะเรียกร้องต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นกันว่า เพื่อนของฉันคนนั้น คนนี้ เป็นคนชักชวนให้ฉันฝ่าฝืนคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดื้อดึงต่อพระองค์ และห้ามปรามไม่ให้ฉันทำความดี และบอกกับฉันว่าตัวของฉันจะไม่ต้องกลับไปพบกับพระองค์ จากนั้น เขาก็จะขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า ขอพระองค์ทรงอย่าให้ทางนำกับเพื่อนคนนั้น ขอพระองค์ทรงให้เขาได้เห็นถึงความโกรธกริ้ว เสมือนที่พระองค์ได้เห็นฉัน จากนั้นเขาก็จะถูกรวบรวมไว้อยู่กับเพื่อนของเขา และเขาจะกล่าวแก่กันว่า ท่านช่างเป็นเพื่อนที่ชั่วช้ายิ่ง เป็นมิตรสหายที่ชั่วช้ายิ่ง และเป็นพี่น้องที่ชั่วช้ายิ่งจริงๆ จากคำอธิบายของอายะห์อัลกุรอานข้างต้น เป็นหลักฐานเพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เรามีความละเอียดอ่อนในการคบหาเพื่อนมาเป็นคนสนิทของชีวิต เพราะเพื่อนที่แท้จริงจะไม่เพียงแค่คบหากันในโลกนี้ แต่จะเป็นสาเหตุที่ได้รับความโปรดปรานในโลกหน้า ดังนั้นจงเลือกคบคนที่ดี คนที่มีอีหม่าน มีศรัทธา มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่กล้าที่จะตักเตือนเราเมื่อเราทำผิด คนที่คอยที่จะชักจูงเราไปสู่หนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงอย่าคบหาเพื่อนที่ไม่เคยคิดจะตักเตือนเราเมื่อเราทำผิด วันๆชักชวนเอาแต่ทำบาป พี่น้องครับ มิตรสหายเหล่านี้ ยิ่งคบยิ่งห่างไกลจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ ผมขอฝากดุอาของท่านนบีดาวุดจากการบันทึกโดยอิหม่ามติรมีซี ท่านอบูดัดดาได้เล่าว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่า ท่านนบีดาวุดได้ขอดุอาว่า อัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกะฮุบบัก วะฮุบบะมันยุฮิบบุก วันอะมะลัลลซียุบัลลิกุนีฮุบบัก อัลลอฮุมมะญะอัลฮุบบักะฮับบะอิลัยยะมินนัฟซีวะอะฮลีวะมินันมาอินบาลิด ความว่า โอ้อัลลอฮ์ แท้จริงฉันขอต่อพระองค์ ซึ่งความรักต่อพระองค์ รักคนที่รักพระองค์ รักการงานที่จะทำให้บรรลุสู่ความรักต่อพระองค์ โอ้อัลลอฮ์ ขอพระองค์โปรดทรงทำให้ความรักต่อพระองค์มากกว่าที่ฉันรักตัวเอง รักครอบครัวของฉัน และรักมากกว่าน้ำเย็นที่บริสุทธิ์ยิ่ง พี่น้องครับ การคบหาเพื่อนมาเป็นคนสนิทของชีวิตเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง เพราะเพื่อนที่แท้จริงจะไม่เพียงแค่คบหากันในโลกนี้ แต่จะเป็นสาเหตุที่ได้รับความโปรดปรานในโลกหน้า และก่อนที่ผมจะจบคุตบะห์ภายในวันนี้ ผมขอฝากให้พี่น้องผู้ศรัทธาได้คิดไว้นะครับ เราอย่าเป็นคนที่พูดว่าเรียนศาสนาแล้วจะกินอะไร จะเอาอะไรกิน แต่จงเป็นบุคคลที่พูดว่าเรียนศาสนา แต่จงเป็นบุคคลที่พูดว่าไม่เรียนศาสนาแล้วจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไร อะกูลูกอลีฮาซา อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมะลีวะละกุม วะลิซาอิลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาต มินกุลลิซันบินฟัสตัฆฟิรูฮู อินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها المؤمنون اتقوا الله تعالى وراقبوه مراقبة من يعلم أنه يسمعه ويراه. وصلوا على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فقد قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي مرة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وعفوك وعطائك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.